กลับมาสู่ตอนที่ห้านะครับ ในตอนที่ห้านี้นะครับ เราได้มาถึงจุดที่เรียกว่าเราได้รับข้อมูลน้ำเสียจากโรงงานใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเช็คค่าอัตราส่วนระหว่าง ซี โอ ดี ต่อ บี โอ ดี ซึ่งตรงนี้นะครับคือสิ่งที่เราค้างไว้นะ สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับวิศวกรที่แบบว่าประสบการณ์ไม่มีเลยนะครับ เอาแบบประสบการณ์ไม่มีเลยนะ เอาแบบจบมาทำงานใหม่ๆเลย คือต้องบอกไว้ก่อนว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าประสบการณ์คือการที่เราได้ทดลองงานจริงถูกไหม คือปกติแล้วเนี่ยถ้าคนแบบไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ย นะครับ คือไม่เคยทำงานเลยเนี่ย เวลามาทำงานวันแรกเนี่ย ถ้าเจ้านายสั่งให้ออกแบบนะครับ แพลนน้ำเสียนะ หรือออกแบบอะไรบางอย่างเนี่ย เขาก็จะไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง เขาก็ต้องไปอ้างอิงจาก paper นะครับ ถ้าอ่าน paper เป็นนะ ก็จะไปอ่าน paper แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็ไปอ่านหนังสือ ก็เป็นหนังสือที่คู่บุญบารมีมาตั้งแต่เรียนมหาลัยนั่นแหละ ก็บางทีก็ไม่ได้อัปเดต ตรงนี้นะครับจะเกิดความเครียด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเลือกข้อมูลอะไรมาใส่ ตรงนี้สำคัญมากๆ ดังนั้นเองเนี่ย เวลาทำงานนะครับ แนะนำว่าถาม senior เพราะ senior เนี่ยเขาเคยทำมาก่อน การทำมาก่อนเนี่ยมันจะดีกว่าหนังสือ นะครับ การเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับที่ดีที่สุดเนี่ยมันเรียงอย่างนี้ หนึ่งคือฟังเข้ามา ฟังเข้ามานี่ไม่ work นะ ฟังมาฟังผิดฟังถูกนะ ต่อไปคืออ่าน อ่านนี่ก็ดี แต่อ่านก็มันไม่ได้ทำลงมือทำไง มันก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือผิดถูกไหมนั้นการลงมือทำนั้นดีที่สุด ดังนั้นไปถาม senior ถ้าไม่มี senior เอาละครับ นี่คืองานเข้านะ ไม่มี senior ซึ่งผมเองก็เป็นอย่างนั้นมาก่อน เพราะว่าวันที่ผมทำงานนะครับ ในวันแรกเนี่ย บริษัทเนี่ยผมเป็นวิศวกรคนแรก แล้วก็ Biogas เนี่ย เมื่อประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันใหม่มากนะครับ มันใหม่มาก แล้วผมก็ไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นเองเนี่ย ผมก็เลยมีทักษะในการทำวิจัย คิดหาหาคำตอบในการแก้ปัญหาครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดให้ดูนะ เอาละ เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเลย ในกรณีนี้ผมจะ เลือก ซี โอ ดี นะ ทำอีกทีนะ ซี โอ ดี เท่าไหร่ นะครับ อ่ะ พิมพ์ตรงนี้เข้าไป ซี โอ ดี เท่าไหร่ อ่ะ ผมเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ พิมพ์ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ อ่า จากนั้นผมเลือก บี โอ ดี นะครับ บี โอ ดี เนี่ย อ่า เอาค่า maximum เลยคือ หกพัน เอาละครับ อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะว่า ไอ้ตัว ซี โอ ดี เนี่ย มันคือการย่อยสลายภายใต้ นะครับนะ สารเคมีที่มันมีความกัดแรงมาก ดังนั้นเองเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นสารอินทรีย์ในน้ำเนี่ยครับ มันก็มีแนวโน้มที่จะโดนย่อยสลายเกือบหมด นะ มันจะดีกว่า มันถึงเยอะ เห็นไหมครับ อ่า ต่อไป บี โอ ดี เนี่ย มันเกิดจากการใช้เวลา ห้า วันนะครับ มันก็จะน้อยกว่า และเป็นไบโอด้วย ดังนั้นเองถ้าเราจับความสัมพันธ์ระหว่าง ซี โอ ดี เนี่ย ตั้งเนี่ย หารด้วย บี โอ ดี นะครับ อ่ะ เรามาดูสัดส่วนกัน เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หาร หกพัน แต่ถ้าเราเอา บี โอ ดี ตั้ง หารด้วย ซี โอ ดี มันก็จะออกมาต่ำต่ำกว่าหนึ่งถูกไหมครับ เท่ากับ นะ หกพัน หารด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ว่า ratio ของคนมองนะ แต่ผมเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะติดๆนิดนึงนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอา บี โอ ดี ตั้งหาร ซี โอ ดี ซึ่งมันมันไม่ work อ่ะ มันไม่ work อะครับดังนั้นเองเนี่ยสำหรับผมนะ เพราะว่าเวลาในการมองเนี่ยนะครับ เราจะมองในเรื่องของการที่เราเอา ซี โอ ดี เนี่ยมันมันมันมากหรือเปล่าหรือน้อยหรือเปล่า นะครับไอ้ ซี โอ ดี เนี่ยเวลาตั้งเนี่ยหาร บี โอ ดี สำหรับผมนะ มันจะบอกภาพที่ง่ายเข้าใจง่ายกว่า โอเค งั้นเรามามาดูกันว่าไอ้ ซี โอ ดี เนี่ยเอาภาษาบ้านๆเลยนะสำหรับวิศวกร มือใหม่นะครับนะวิศวกรมือใหม่นะครับว่ามันมันทำยังไงนะครับ จะเข้าใจง่ายๆนะครับอ่ะเรามาดูกัน ซี โอ ดี ย่อมาจาก Chemical Oxygen Demand ดังนั้นความหมายคืออะไร ความหมายคือมันจำลองแบบนี้ครับ เวลาเรามีสารอินทรีย์มา อันนี้คือสารอินทรีย์นะ แล้วนะครับ มันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งเข้าไป ย่อยสลาย มันต้องการออกซิเจน เนี่ย โอ ทู เนี่ย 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 โอ ทู เนี่ย เนี่ย โอ ทู เนี่ย ออกซิเจนเข้าไป เพื่อจะย่อยสลาย ให้มันกลายเป็นนะครับโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ แล้วก็กลายเป็นสารอินทรีย์ขนาดเล็กเนี่ย แล้วมัน เอาไปใช้ได้ในการกิน เอาไปทำอะไรก็ได้อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการใช้ออกซิเจน ดังนั้นเองเนี่ยวิศวกรเนี่ยมันไม่เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะ วิศวกรเนี่ยจะพยายามทำอะไรในเชิงประยุกต์ ดังนั้นเอาง่ายๆครับ ถ้าเราใช้ออกซิเจนเยอะ เท่าไหร่ สารอินทรีย์ก็ต้องเยอะเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสารอินทรีย์เยอะ การใช้ออกซิเจนก็ต้องเยอะตามถูกไหมครับ ดังนั้นออกซิเจน demand ความต้องการออกซิเจนในการย่อยสลายทางสารเคมีเนี่ย ถ้ามันเยอะก็แปลว่าสารอินทรีย์ในน้ำเยอะ นั้นความสกปรกก็เยอะ นึกออกไหมครับ นี่คือหลักการง่ายๆ เอาแบบ common sense เลย ออกซิเจน demand ออกซิเจนที่ต้องการใช้ นะ ความต้องการในการย่อยสลายแบบเคมี เข้าใจไหมครับ เช่นเดียวกัน bio ก็เหมือนกัน ก็คือการวัดออกซิเจนที่ใช้ แต่ตัวนี้เป็นแบคทีเรีย ถ้าออกซิเจนใช้เยอะ ก็แปลว่าสารอินทรีย์เยอะเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย นะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัว บี โอ ดี เนี่ย มันทำภายในเวลา ห้า วัน มันเลยสั้นมาก หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วทำไมไม่วัดเยอะๆ นี่แหละ ถ้าใครคิดตามตรงนี้จะเริ่มเห็นนะว่า เออ ทำไมมันไม่วัดเยอะๆ คำตอบก็ง่ายมากครับ แบบนี้ครับ คือถ้าใครเป็นวิศวกรที่ทำงานมานานๆจะรู้ว่า เวลาเรามีทำห้องแลบนะ จะมี หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน หก วัน เจ็ด วัน แปด วัน เก้า วัน สิบ วัน ยี่สิบ วันเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ย ออกซิเจนเนี่ย มันก็จะ demand อ่ะ มันก็จะแบบว่าสูงในตอนแรก เข้าใจไหมครับ จากนั้นมันก็จะลงต่ำเรื่อยๆ จืบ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 แบบนี้ครับ จนมันไม่ต้องการอีกแล้ว ก็คือทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เข้าใจไหมครับ ประมาณนี้นะ เอาง่ายๆดังนั้นเองเนี่ยในวันแรกเพราะสารอินทรีย์มันสารสารอินทรีย์มันเยอะใช่ไหมจากนั้นมันก็กินไปเรื่อยๆแบบเนี้ย แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันมันขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำเสียด้วยนะดังนั้นเองอ่ะเมื่อถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันเฉลี่ยประมาณห้าวันอ่ะ มันจะไม่เปลี่ยนอีกแล้ว เขาก็เลยบอกเอาโอเคงั้นเราประหยัดตังค์ดีไหมทำหลายวันแล้วมันก็จะ มันไม่ work หรอกเราก็ใช้ห้าวันบอกผมบอกโอ้โหอันนั้นมันคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์คิดแบบนั้นไงแต่ถ้าเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ดีนะจริงๆโดยหลักการแล้วเนี่ย คุณภาพของน้ำเสียเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะสำหรับผมนะคือถ้าเป็นระบบเติมอากาศนะขอย้ำอันนี้ตรงนี้ถ้าเป็นระบบแบบเติมอากาศนะ มันใช้เวลา เอช อาร์ ที เนี่ยในการหมักเนี่ยในเออไม่ใช่หมักดิ ในการออกซิไดซ์เนี่ยคือ เอช อาร์ ที ของมันเนี่ย มันจะหนึ่งวันเฉลี่ยอันนี้ผมบอกกันหนึ่งวันคือจริงๆมันอาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นเล็กน้อยหรืออะไรก็ตามเนี่ยอันนี้เราไม่ว่ากันนะประมาณกันนั้นหนึ่งวันเนี่ยมันจะตกลงไปในช่วงห้าวันของการทำ ทำตรงนี้ดังนั้นเองเนี่ยถ้าใช้ บี โอ ดี ห้า ในการตรวจสอบระบบเติมอากาศเนี่ยอันเนี้ยได้ ไม่เถียงกันแต่แน่นอนระบบไร้อากาศกลับกันนะระบบไร้อากาศเนี่ย เอช อาร์ ที เนี่ยมันสูงนะ นะครับ เอช อาร์ ที มันสูงนะคือถ้าไปใช้ระบบระบบแบบไม่ใช่ high rate นะครับระบบแบบที่ผมทำแบบ medium rate เนี่ย บางที เอช อาร์ ที ห้าถึงสิบห้าวันนะครับ ซึ่งมันเกินช่วง บี โอ ดี ห้า นี้ไปแล้ว นะครับดังนั้นเองเนี่ยต้องระวังให้ดีดังนั้นเองเนี่ย ถ้าเราทำทำระบบนะครับถ้าเราเป็นดีไซเนอร์นะแนะนำให้ใช้ตัวเขาเรียกว่า ยู บี โอ ดี Ultimate บี โอ ดี ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะทำยี่สิบวัน เฉลี่ยแล้วทำยี่สิบวันให้มันทำมายาวๆไปเลยครับปึ๊บบอกท้องแลบนะขอแบบยี่สิบวัน เพราะว่ามันจะได้แบบ ออกซิเจน demand เนี่ยมันจะได้ พอดีแล้วเยอะๆนะครับนั่นเองเนี่ยถ้าเรามีข้อมูล บี โอ ดี ห้าเนี่ยห้าเนี่ยมันไม่เหมาะนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับอธิบายแค่นี้ก่อนให้รู้ว่าจริงๆถ้าเรามันทำงาน Biogas เนี่ยเราต้องใช้ ยู บี โอ ดี นะ Ultimate บี โอ ดี ทำที่ยี่สิบวัน โอเคแต่ที่ข้อมูลข้อมูลมันน้อยไงเราก็ต้องใช้ บี โอ ดี ซึ่งวงเล็บไว้ก่อนว่าเป็น บี โอ ดี ห้า นะ บี โอ ดี ห้า นะมันไม่มันละไว้หาที่เข้าใจนะครับ โอเคอ่ะเรามาดูกันเลยว่า สัดส่วนเท่าไหร่กันแน่ นะครับแต่ก่อนที่เราดูสัดส่วนเท่าไหร่กันแน่เนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าไอ้ตัว ซี โอ ดี เนี่ยนะครับนะ มันคือย่อยหมดถูกไหม ส่วน บี โอ ดี เนี่ยก็คือ ชีวภาพ ดังนั้นเองเราต้องมาดูสัดส่วนก่อนว่าไอ้ชีวภาพกับไม่ไม่ชีวภาพเนี่ยอะไรก็ตามที่มันย่อยได้หรือไม่ย่อยไม่ได้เพราะว่าถ้า ซี โอ ดี สูงใช่ไหมครับ บี โอ ดี สูงเนี่ยอันนี้ก็โอเคแต่ ซี โอ ดี สูงและ บี โอ ดี ต่ำเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไรมีปัญหาถูกไหมเพราะมีบางอย่างในน้ำเสียที่มันย่อยไม่ได้ดังนั้นเองนะครับตรงนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันตรงนี้ผมจะขยี้อีกครั้งนะให้ทุกคนเข้าใจนี้ก่อนว่าดังนั้นเองเราต้องมาดูว่าไอ้ทำไมวะไอ้ ซี โอ ดี กับ บี โอ ดี มันต่างกันเยอะเราต้องมาดู nature ของของน้ำเสียละว่ามีอะไรที่มันย่อยยากและอะไรที่มันย่อยง่ายหรืออะไรย่อยไม่ได้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่เรียกว่า น้ำเสียประกอบด้วยไขมัน น้ำเสียประกอบด้วยโปรตีน และน้ำเสียประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปครับ เรามาดูกันว่าอะไรที่มันย่อยยากกว่ากัน และแน่นอนครับ มีบางอย่างที่มันย่อยไม่ได้เขาเรียกว่า inorganic ย่อยไม่ได้ inert เรามีสารอินทรีย์ ก็มีทั้งย่อยยากก็ย่อยง่าย และก็มีสารอนินทรีย์ สารที่ย่อยไม่ได้ มีผลนะครับอ่ะผมจะไม่ลงลึกถึงขนาดนะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เอาแค่วิศวกรสิ่งแวดล้อมให้เข้าใจตรงนี้พอ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำความเข้าใจกันครับ